พองสวัสดีครับผมในคิวของเคยคิวแล้วก็เพื่อนซอยและคิวกูก็เยี่ยชิชาแล้วก็มีรายการ Haruhi-hi Gamer อีกครั้งแล้วนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Alien Isolation Part ที่ 8 แล้วนะครับโห มาต่อกันเลยนะหลังจากที่ผมเคลียร์ธุระอันเยอะมหาศาลนะแล้วก็กลับมา cast ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามใกล้จบแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเราจะบวกกับ Android สุดโหดแล้วก็เปิด Alpha Core Beta Core อะไรตรงโซนนี้ได้มากแค่ไหน ไปชม
I know you thought I sold my soul, but you never told me to my face. I just had to leave you cold to blow this shit away.
ไปลุย เย้ มา Android ทั้งหมดจงมาจงฟัง จงมาและจงฟัง จงฟังฉัน มาเลยพักพวก เจ้าเปล่าเจ้าเปล่ายังไม่มีอะไร Follow me ฮะ Follow what the fuck มาเลยตัวแรก one two three four นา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 หมาเผา โบทกันมาเต็มตัว อยากโดนนะใช่ไหม Android หน้าโง่ โอ้โห แตกไปหนึ่งเก็บแล้วเรียบร้อยหนึ่งตัว ไปต่อ มันให้เราไปด้านหลังนี้ไป มาอีกตัวแล้วครับ เก็บตัวชาร์จปืนไว้ มึงมามึงมา มึงมามึงมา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  ตายเติมแม็ก เรียบร้อย One way oh another Android I kill the Android it die โอ้ตายฮะตายไปให้หมดเลย Android หน้าโง่ ใส่ชุดป้องกัน EMP ไม้ด้วยมันจะโหดเกินไปละ ไป นี่อ่ะ กดเปิด เรียบร้อยได้แล้วครับ เติมแม็กก่อนชึบชึบเชอะ เยอะ ไปบูสนั่นหวั่นไหว จะมาท่าไหนล่ะมาให้หมดทั้งโลกเลย Android หน้าโง่ ไปทางนี้ เนี่ย มา ทำให้มันเท่ากัน กด left right enter left right left right left right ทำให้มันเท่ากัน4688 ไหนวะ นี่ enter เรียบร้อยได้ครับ มีตัวไหนมาเปล่า เฮ้ยมาหลังเรามึงจะตุ๋ยกูใช่ไหม ถ้าพร้อมแล้วไปลงนรกด้วยกันโอ้ยไอ้สัสโอ้ยพลาดอย่า อย่าทำให้กูพลาดเติมแม็กก่อนเติมแม็กโอ้โหยิงพลาดเป้า อย่าประมาทศัตรูเด็ดขาด ศัตรูพวกนี้มันห้ามประมาท เด็ดขาด ตายซะอีหน้าโง่ ไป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  โอ้โหประมาทศัตรูไปนิดเดียว พลาดไรน้องเอ้ย ไปทางไหนทางนี้ ไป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 ตามทาง เราต้องทำเวลาให้เร็วที่สุด เราระเบิดรังของพวกเอเลี่ยนไปได้แล้วนะครับผม เอเลี่ยนก็ได้ตายฮะนี่ กดตามเลขสีขาว enter ตามเลขสีขาวตัวอักษรสีขาวเรียบร้อย เซต overload beta core ไปเลย beta core อยู่ด้านหลังไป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  overload overload มา Android นะโง่กี่ตัวเข้ามาเรามีพระแสงยานุภาพแห่ง bolt gun you know about bolt gun yeah alright sensor this is sensor overload มาเรียบร้อยได้หนึ่งจุด ไปต่อทางไหนต่อบอกพี่มาเลยน้องพี่พร้อมจัดให้บรรยากาศนี้มันลุ้นนี่เหลือเกิน ลุ้นจิมจิมมา อันนี้ ทำให้เลขเท่ากัน27 27 27 27 27นี่ไง เฮ้ยไม่27 27ไหนไหนถอยหลังนี่ได้แล้ว เย่เย่เย่ไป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  ลุยกันต่อ มา อันนี้ไป อันนี้เหมือนเดิม อักษรสีขาว ตัวหนังสือสีขาวนั่นแหละมาเพิ่ม เพิ่มเติมเดี๋ยวบอกเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกนั่นนี่เรียบร้อย เรียบร้อยครับ อุ้ยหุ่นยนต์มาเยอะ ช็อต โป้ง เติมแม็ก มาไม้หมดเลย ปืนจะหมดแล้วเฮ้ยเติมแม็กเร็ว เฮ้ย มีมาหลังไหมไม่มี เต็มตัวตายเตรียมตัวตายครั้งสุดท้ายสวยงามยิงหัวใจยิง Android เอาอะไรดี Molotov นี่นะเอาไปแดกซะ อย่ามาเป็นก้างขวางคอเลยน้องเอ้ย Molotov ได้กันนี่ครับครับต่อหน้ามึงเลยเอาบ้าล่ะครับ ครับผมครับผมเอา pipe bomb ไปด้วย pipe bomb อยู่ไหนนี่ pipe bomb ปาตัวหลังปาตัวหลัง stop that stop อะไรไม่ stop ไม่ stop อัดแม่ง เอาไปให้หมด รับเละไหมล่ะมึง รับเละเอ้ยเดี๋ยวก่อน Molotov เอา Molotov มา ปะอัดไป ตาย ตายหมดครับ เรียบร้อยเก็บเรียบเก็บเรียบร้อยเต็มจัดเต็ม ตายหมดยังหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว อ่ะหมดแล้วมาไปบอมครับเก็บไว้ใช้ โอ้ย เราเหนื่อยหน่ายเหนื่อยล้าเต็มทีไม่เห็นปลายทาง แต่เราจะเห็นปลายทางก็ใกล้แล้วไป ต่อทางไหน อุ้ยเราจะตายแล้วนี่หว่า med kit เติมชึบ med kit กัน ปากไปเอาให้เต็ม อยู่ด้านหลังนี้ไป ไปนี่ อยู่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ มา เดี๋ยวไปอีกเหรอไปอีกไปอีกไปอีก ไปอีกไปอีกโอ้โห Android นอนเลี่ยราด จุดสุดท้ายหรือเปล่าครับ อันนี้เหรอ ใช่ สุดท้ายแล้วจบกัน ฮะ เตรียมตัว ยังไม่ใช่จุดสุดท้ายหรือเปล่า Invite Platform นี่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 ไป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  ทำเวลาทำเวลา ทำเวลาไปอีกไปอีกโอ้โหเดินทางไกลตอนนี้เราไม่มี Android มารบกวนแล้วครับเพราะว่าเราเก็บไปหมดแล้วดูเตรียมตัวมาอย่างดี Android โอ้โหแต่รุนแรงรุนแรงมากฟ้าผ่าเทพเจ้าทอกระดอกกำลังพิโรธ พิโรธเหรออย่าพิโรธให้มันมาก ได้ไปทางนี้ประตูนี้เลย let's go ทางเดิมเนี่ยนะ มันจะใช่เหรอ เฮ้ยให้ลอดท่อไป ได้ลอดท่อก็ลอด มา ปีนขึ้นไป ปีนปีนปีน ภารกิจของเราเนี่ยครับเราจะต้องไปรับริคาโดนะครับผมและริคาโดจะกลับไปพร้อมกับเราครับ เราจะทำลายที่นี่เนี่ยทำลายรังเอเลี่ยนให้หมด แต่ที่นี่มันก็ยังมีคนที่เหลือรอดอยู่นะ มันก็ Ripley อาจจะไม่เลือกที่จะทำลาย แค่อยากฆ่าเอเลี่ยนเท่านั้น ไม่อยากปล่อยให้เอเลี่ยนไป ทำลายผู้คนได้มาอยู่ในห้องควบคุมครับ เดี๋ยว ให้ทำอะไรนี่ ให้ทำอะไรวะ หาเลขที่เหมือนกันเหรอ เพร์ที่ถูกเปล่า เหมือนกัน อ่ะได้ ละ
Ricardo, I'm about to purge the nest.
ริคา โดต อนนี้ฉัน
Hang tight.
perk the nest แล้ว perk รังอะไรวะ What the fuck อ่ะ มีอะไรเกิดขึ้น ฉันพร้อมแล้ว เนี่ย กดเอ้ยระเบิด โอ้โหอลังการงานสร้างมากครับ โหเหมือนชาร์จพลังโอ้ เฮ้ยเสียงอะไรอะ รับพลังมันได้ไม่ไหวเหรอ เฮ้ยจะระเบิดปะเนี่ย เฮ้ยเอเลี่ยน what อุ้ยหลายตัว โอ้โห หูตรงนั้นมีเฮ้ยไอ้สัส โอ้โหเต็มเลยมาทั้งดงมีกี่ตัวเนี่ย โหฝูงมนุษย์ยู มนุษย์ยูโอ้โหเต็มเลยดูได้ไหม What the fuck โอ้ยออกยังไม่ได้ ยังออกไม่ได้ยังออกไม่ ได้
There's still some on the station.
ยังมีพวกมันเต็มไปหมดเลย แม่งเอ้ย ฉั นขอโทษริคาโด
I'm sorry, Ricardo.
แค่กลับมาหาฉันริปได้โปรด Return to Ricardo กลับไปหาริคาโดครับผม ไป โหแล้วข้างนอกแม่งเอเลี่ยนเต็มเลย โอ้โหแม่งหลายจุดแบบเยอะ โอ้โหนั้นที่เราเห็นในรังนี่ก็เอเลี่ยนทั้งนั้นเลยดิ ไอจุดหลายๆจุดอะ เพียงแค่มันแบบอยู่ตามท่อโอ้โหมึงยกพวกมาเดี๋ยวก่อนริปมีบางอย่างเกิดขึ้นนายคิดว่างั้นเหรอฉันต้องการให้เธอไปที่โรงพยาบาลตอนนี้เครื่องปฏิกรณ์หลังจากที่เรา reset ระบบแล้ว บางทีเราอาจจะติดต่อสื่อสารได้ฉันคิดว่านี่เป็นโอกาสใหญ่ของเราไปเลยตอนนี้ไปเลยเราไม่มีเวลามากนักฉันรอเธออยู่ เราต้องไปที่ โรงพยาบาลนะครับผมในตึกแห่งนี้ที่ไอหมอมันเคยตายนั่นแหละโดนเอเลี่ยนแดกตายอ่ะใช่ใช่ไป let's go let's go in now ห้องนี้มีอะไรให้เก็บเปล่า เข้าไปก่อนโอ้ของเต็มเลย โอ้เก็บ empty อย่างนั้นเลย What the fuck นั่นน่ะเอ้ยได้กระสุน shotgun มาโอเค work นี่มัน work มากๆไป ลุยกันต่อพักพวก ไปทางไหนเนี่ย save ก่อน Yeah I want to save game ฉันรักจุด save นี่มากมายฉันต้องการจะ save เกมแล้วเราก็ไปต่อไปทางไหน ทางนี้เหรอ ทางนี้ กดไปเรียกและเอเลี่ยนฝูงเอเลี่ยนมันจะมาไหมเนี่ยโอ้ยกูละกลัวกลัวระหว่างที่รอก็ craft ของรอไปเพลินๆ โอ้ยของที่ได้มานี่ช่างเยอะแยะตะแป๊ะไก่มาก ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ก็สามารถ craft ของได้หมดแล้วมันก็ลุ้นระทึกเกินไปนะครับเราไม่สามารถจะลุ้นอะไรได้มากกว่านี้แล้วลุ้นเกิน เยอะมากเอเลี่ยนเนี่ยแบบ มาเต็มทั้งตระกูล มาเต็มทั้งตระกูลมาก ฮัลโหล เร็วๆมาเร็วมาเร็ว ถือปืนไฟไปดีกว่า <laughs> กูนี่กลัวมากๆ เดี๋ยวแม่งมาลอยหลังทำไง ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลไม่มานะ ไม่มานะโอเคแล้วเปิดเข้าไปแล้วกูเข้าไปแล้ว เย้ สำเร็จ ท้าตีท้าต่อยเลย มาเถอะพรรคพวกฉันพร้อมแล้วที่จะลุยไปกับพวกนาย มา พรรคพวกเราที่เราคิดว่าเหลืออยู่ก็ มี ริคาโดนะครับผมแล้วก็เทเลอร์แล้วก็มาโร นอกนั้นตายห่าน่าจะหมด <laughs> Get to Swiss Pool Mad Tower yeah alright yeah let's go Shake up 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 yeah let's go นะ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 เอ้ย
Station serving Seegson Communication Technologies,
เอเลี่ยนเหรอเมื่อกี้
Services, and Gemini Exoplanet
ใช่ไหม มันเอเลี่ยนใช่ไหมที่ดังแบบตึ๊ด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 กูว่าใช่กู save ก่อนเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของกูเอง Ripley เธอต้องกลับไปที่โลกกลับไปหาแม่เธอให้ได้นะ ไม่งั้นแม่คงจะเสียใจแย่ ใช่ไหม Ripley เราต้องไปทางไหนโอ้ไปทางนี้เหรอ โอ้ต้องเรียกรถ เรียก กูควรแอบตรงไหนดี กูควรแอบตรงไหน มีที่ให้กูแอบไหมจุดยืนของกูเนี่ย มีไหม มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีคนไหมเธอมีอีกไหมมีอีกไหมที่น่ารักเหมือนเธอเอ้า โอ้ย มึงไม่น่ารักเลยเอเลี่ยน มึงเนี่ยแบบตัวร้ายในภาพยนตร์ ในภาพพจน์ของมึงเนี่ยแย่มากประตูเปิดยัง เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเอายังไม่เปิดไอ้สัส โอ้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 ยเจอ เปิดเร็วเปิดเร็ว เปิดกูเอ้ยเข้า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  โอ้โหโล่งอกไปทีรอดแล้วยาหยี สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ไปพร้อมๆกันเธอและฉันเราได้กันฉันรักเธอ What <laughs> the fuck โอ้น้ำตาจะไหลขอแชร์ได้ไหมชิมิชิมิ โอ้ย มา โอ้โห เดี๋ยวทำไมมันยังมีแสงตืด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 คือมึงอยู่บนรถไฟขนส่งกับเราเหรอริคาโดฉันถึงที่นี่ละฉันอยู่นี่แต่ฉันคง late นิดนึงคืออพอลโลได้ reset ระบบแล้วและมันล็อกการสื่อสารภายนอก
So why'd you send me here?
โดเอ้ยแล้วทำไมนายถึงส่งฉันมาที่นี่ แผน B ไงลิฟระบบมันโชว์ว่าเคยมียานเข้ามาที่สถานีนี้ฉันคิดว่ามันคือแอนนิสโตราเราจะใช้ระบบสื่อสารยานหนีภัยที่มาโลเคยใช้เพื่อติดต่อกับคนภายนอก
But it's in a holding position nearby. Head for the ambulance bay. The shuttles are really short range, but they'll make it.
โอเค โอเค เข้าใจละ ไป มันให้ไปทางนี้ ดูดิดูในแมปให้โอ้ให้ไปทางนี้แล้วกูวิ่งได้ไหม กูวิ่งได้ไหมถือว่ากูวิ่งได้ไหมเดี๋ยวลองวิ่งสักนิดนึงนี่ ยัง ไม่มี แล้วกูจะหันตามเกมทำไมวะ ไม่มีเนาะ โอเค เข้าใจตรงกันนะว่าพี่กับน้องเนี่ยเป็นพรรคพวกที่ดีต่อกัน เรารักกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้วน้องเอเลี่ยนเอ้ย Xenomorph Xenomorph ซีอะไร morph ก็ช่างพี่ไม่สนใจนะแต่พี่รู้ว่าน้องเป็นคนดีน้องเป็นคนจริงใจถ้ารักกันรักจริงหวังแต่ง นะจุ๊บจุ๊บกูไม่เก็บของอะไรแล้วกูจะไปเลยจุดๆนี้มันเป็นทางเดิมที่กูเคยเก็บแล้วฉะนั้นเราก็ไป <laughs> เตรียมตัวเตรียมใจไว้ดีน้อง พี่ต้องบวกกับน้องอีกนานนะ พี่ก็ปลุกความฮึกเหิมในตัวเอง โอ้โห ที่เดิมนี่หว่าที่เกิดการระเบิด explosion
I see a launch on my terminal.
ฉันเห็นว่ามีคนมาเปิดสถานี
Marlowe's already taken one of the shuttles.
มาโลได้ยานขนส่งไปแล้ว โถยอ้วนมาโลเอ้
It's this place.
ย นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ให้ไปทางไหน โอ้ไปทางนู้น ไปทางนี้ใช่ไหม โอเคไป ว่ามันต้องมีเอเลี่ยนแน่นอน จังหวะนี้เราคงต้องกลับมาเดินไม่สะดวกกันเหมือนเดิม ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ พี่อยากเดินสะดวก ให้พี่ไปตลาดน้ำดำเนินสะดวกเลยไหม ตลาดน้ำเลย ไปทางนี้นะโอเคโอเคทราบกันดีโอเคโอเคlet's go คงไม่มีอะไรที่ไม่ปลอดภัยแถวนี้อ้าวนายยังตายอยู่แล้วเหรอ ฮะ I'm going to catch อ้าวเฮ้ยมึงมาทำไมล่ะจะเอาเหรอ มึงจะเอาเหรอฮะ เอาใช่ไหม พร้อมไหมปลุกความฮึกเหิมในตัวเอง strong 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 <laughs> strong เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอสัตว์เอเลี่ยนมาเอเลี่ยนมา เฮ้ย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  แม่งตรงหน้าเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเลยโอ้ มีการ ขึ้นแล้วก็ลงมาอีกรอบมึงบ้าหรือเปล่าไอ้ชาย มึงบ้าใช่ไหม กูไปแล้ว
I see a launch on my terminal. Marlowe's already taken one of the shuttles.
โอเคโอเคโอเค โอเคกูควรเลือกที่จะทำอะไรดี กูควรเลือกที่จะทำอะไรดี มาถึงก็เปิดเลย part นี้ เอาหน้า ทำใจให้สงบ แล้วเดินต่อไป มันก็ไม่มีนี่หว่า เนี่ยในเนี้ยมันก็ไม่เห็นว่ามี แล้วมึงโผล่มาได้ไง เนี่ยเอาเครื่องมันเสียเหรอ เอาเนี่ย เอาเพิ่งขึ้นชิบหายเอ้ย มาปลุกความฮึกเหิมการสตรอง แล้วกูก็ไปเลย เปิดดีเร็วๆมันจะลงมาแล้วมันจะลงมาแล้ว ไม่เห็นไม่เห็นขอโทษกูขอโทษ ขอให้มึงไม่เห็นกู ไอ้ควายเอ้ยน้ำปลาหวานไม่เคยกินใช่ไหม เฮ้ย มึงจะเข้ามา เอาจริงดิ แม่งเข้ามาด้วย <laughs> กูไม่ได้ต้อนรับ ไม่ต้องเข้ามาไม่อยากพบหน้า ไม่อยากรักเธอ ไม่อยากจูบปากดิฟคริสกับเธออีกครั้ง มันไม่มันฉันไม่ชอบลิ้นเธอไม่เก่งเธอเบิร์นไม่เก่งมากเลยนั้นเธอก็ออกไปซะ ออกไปยัง มันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว โอเค แล้วค่อยคุยกันนะ แต่ เราต้องออกไปตรงนั้นกับมัน ไอสัตว์เอ้ย เดี๋ยวนะ วิ่งผ่านหน้าผ่านหน้า เดินไปที่อื่นเถอะได้โปรด ได้โปรด ไปแล้วไปแล้วหรือเปล่าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เราควรใช้อะไรล่อมันดี อ๋ออันนี้แล้วกัน เฮ้ยโอ้ ไอ้หัวไส้กรอกเอ้ย